ยาฆ่าหญ้าในร่องมันแบบที่ฉีดโดนมันแล้วไม่ตายมีค่ะ วันนี้นะคะรวมยาฆ่าหญ้าในไร่มันมาให้ค่ะ มี 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือ ฉีดทับมันได้เลยค่ะ ไม่มีผลต่อมันแน่นอนนะคะ แบบที่ 2 ก็คือฉีดไล่ร่อง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะอันนี้พระเอกของไร่มันเลยค่ะ ฉีดทับมันได้นะคะ เขาเป็นสารควิซาโลฟอปพีเอทิลค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยาฆ่าหญ้าใบแคบนะคะ ย้ำเลยค่ะฆ่าหญ้าใบแคบ แล้วมันสำปะหลังหรือมันต่างๆเนี่ยมันเป็นพืชใบกว้างค่ะ เพราะฉะนั้นฉีดทับมันได้ทุกช่วงเลยนะคะ ไม่มีผลต่อมันแน่นอน และหญ้าใบแคบตายเรียบค่ะ อัตราใช้นะคะจำง่ายมากๆเลยค่ะ ฝานี้นะคะ ถ้าหญ้าอ่อน 3 ฝาหญ้าแก่เพิ่มหญ้านิดนึงค่ะ สัก 4 ฝานะคะขวดนี้ขวดลิตรได้ 4-5 ไร่ ราคาน่ารักค่ะประมาณ 3 ใบแดงค่ะ ฉีดทับมันได้แน่นอนค่ะ confirm เลยตัวนี้ ต่อไปนะคะเป็นแบบฉีดไล่ร่องค่ะ สารตัวนี้นะคะคือกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมหรือสารทดแทนพาราควอตนั่นเองนะคะ เป็นแบบเผาไหม้ค่ะ ข้อดีของเขาเลยนะคะ เก็บได้ทุกหญ้าค่ะใบกว้างใบแคบเป็นกกเถาเครืออะไรต่างๆ ตายเรียบค่ะ แล้วก็ปลอดภัยต่อมันนะคะ ปลอดภัยต่อระบบราก 100%เลยค่ะ เพราะเขาทำลายสีเขียวนะคะ ฉีดโดนตรงไหนไม่ตายตรงนั้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยแดดจัดดินชื้นฉีดชุ่มๆ ตายดีแน่นอนนะคะ อัตราใช้เนี่ยประมาณ 200-250 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ ฉีดไล่ร่องเท่านั้นนะคะ ห้ามโดนมันค่ะ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแล้วตัวไหนดีกว่ากันนะ
ดีทั้งสองแบบเลยค่ะ แล้วแต่ว่าใครสะดวกใช้แบบไหนนะคะ ก็เลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ